สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศฝนตกนะคะ แล้วก็เลยพาลูกสาวออกมาเดินเล่นนะคะ ก็เอาร่มมาด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าฝนก็ตกปรอยๆเนาะ แต่ว่าช่วง 3-4 อาทิตย์มันร้อนมาก เดินออกข้างนอกไม่ได้นะคะ พอดีอากาศดีหน่อยก็เลยออกมาเดินเล่นกันนะคะเพื่อนๆ เผื่อจะเจอกวางนะคะเพื่อนๆ เผื่อเจอกวาง น้องจอย เอา umbrella ขึ้นหน่อยลูก It's a kind of rain now.
The tree, the rock.
Ooh. Yeah. Wow.
I can see an open
You can hear some noise? Yeah, I hear some noise.
I know.
Okay, let's walk down.
I can.
Yeah, I hear some wild animal. Put the umbrella on now, it's a rain.
I don't see it.
It is rain, rain, rain.
Not raining on me.
พอมาถึงช่วงนี้ฝนตกลงมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ฝนลงเม็ดเยอะเลยค่ะ ทั้งลมด้วย เดี๋ยวจะตกเป็นช่วงๆค่ะเพื่อนๆ ดีหน่อยว่าก็ยังมีร่มอยู่เนาะ แต่ว่าส่วนลูกสาว <laughs> ดูท้องฟ้านะคะ มืดอึมครึมมากเลย น้องสาวลูกสาวก็ชอบเลย ได้เล่นนะคะเพื่อนๆ ได้เล่น ชอบมาเดินที่สวนนี้เนาะ เพราะว่ามันต้นไม้เยอะ มันร่มรื่นดี จริงๆ ถ้าตื่นแต่เช้ามาได้นะคะ จะมีกวางนะคะ กวางออกมายืน หาอาหารกินตอนเช้าเนาะ แล้วพอสายๆเขาก็จะกลับเข้าที่นะ ก็จะไม่มีฝนเริ่มตกหนักแล้ว ลมก็แรง โอเคค่ะ น้องจอย walk back ลูก จอย come on, get back. เดี๋ยวเดินกลับไปที่รถแล้วนะคะ เพราะว่าดูท่าทางฝนเขาจะลงเม็ดแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะ ลูกปะ go back to the car or to the bench there to stay in the shade.
My bad. I don't want to go back in the jacket on my home. But I like one. We'll take the long way thank you very much. Out here.
อ้าว ตกหนักมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วฝนเอ๋ย <laughs> ไม่รู้จะว่าจะมาเดินเดินออกกำลังกายหรือว่ามาเดินเป็นไข้หวัดก็ไม่รู้เนาะ นานๆจะได้เล่นน้ำฝนที เอาล่ะ ตามสบายค่ะ What's wrong? เดินไปเลยค่ะลูก
I heard a puppy.
ฮะ
I heard a puppy.
Oh, come on.
No, I heard a puppy.
I just smell a poop poop dog poop.
No, I know it.
Come on.
Anyways,
เดินไปสิลูกเดินเดิน Joy, put umbrella on your cover your head. Do this side, look like this, like mama. You need to wait, mommy.